สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ เก้า กันยายนค่ะ วันนี้มาถึงตลาดเวลา หกโมงยี่สิบ นะคะ เนี่ยก็จะคนก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ ในช่องที่มาเดินก็จะเป็นด้านหน้าตลาดนะคะ เรามาเริ่มดูราคาผักกันเลยค่ะกะหล่ำยี่สิบลุยยี่สิบห้า ลุยอันนี้เขาบอกเป็นเบอร์รองลงมานะคะยี่สิบบาท ชะอมสิบสองบาทค่ะ เห็ดภูฐานสิบห้าเห็ดรวมยี่สิบต้นหอมวันนี้ร้านนี้สวยก็ถูกนะคะสามสิบห้าบาทแครอทยี่สิบห้าหอมใหญ่สามสิบห้าเห็ดเข็มแพ็คละสิบบาท ตะไคร้ร้านนี้กิโลกรัมละยี่สิบบาทบางร้านก็สิบแปดนะคะข่ากิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท ชะอมกำละสิบสองถั่วพลูสามสิบบาทมะเขือม่วงสามสิบห้าบาทแครอทยี่สิบมะเขือเทศท้อสามสิบห้าแตงกวายี่สิบถั่วฝักยาวสามสิบมะละกอกิโลกรัมละสิบสองบาท มะเขือพวงกิโลกรัมละห้าสิบบาทไชเท้ายี่สิบบาทผักบุ้งไทยสามกรัมยี่สิบ มะละกอยกถุงแปดสิบบาทนะคะสามแถว บวบเหลี่ยมสิบห้าบาทผักกาดหอมสามสิบบาท ผักกาดลุยยี่สิบใบบัวบกกำละสิบบาท อันนี้ผักยกถุงนะคะมะละห้าสิบบาท ผักบุ้งไทยหกสิบผักบุ้งจีนร้อยสามสิบ พริกแดงสี่สิบบาทนะคะพริกเขียวสี่สิบพริกสวนเชียงใหม่เจ็ดสิบบาทถั่วฝักยาวสามสิบอันนี้ดอกไม้ขวาดหกสิบห้าบาทมะม่วงเขียวเสวยดิบยี่สิบหกบาทมะม่วงเปรี้ยวยี่สิบห้า มะม่วงสุกยี่สิบห้าบาท โหระพากะเพรากิโลกรัมละยี่สิบบาทชะอมร้านนี้กำละสิบบาทต้นหอมสามสิบบาท สายบัวยี่สิบบาทพริก แดงชี้ฟ้าห้าสิบพริกหนุ่มยี่สิบห้ามะเขือเทศท้อแดงๆเลยนะคะแต่ไม่เละนะคะกิโลกรัมละยี่สิบบาท เห็ดหูหนูห้าสิบหอมใหญ่สามสิบหอมยำสามสิบกระเทียมจีนหกสิบห้ามันฝรั่งสามสิบบาท ผักกระเฉดยกถุงเจ็ดสิบบาทเป็นกำกำละสิบบาทกวางตุ้งไต้หวันยกถุงแปดสิบอันนี้ผักฮ่องเต้นะคะกิโลกรัมละสี่สิบบาท ต้นหอมยี่สิบห้าผักชีเป็นผักชีผักชีจีนสวยๆเลยนะคะหนึ่งร้อยตั้งโอห้าสิบบาท ชะอมก็สิบบาทค่ะร้านนี้ อันนี้ ถั่วแขกค่ะกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทวันนี้ถูกนะคะหน่อไม้ยี่สิบ น้ำเต้ามะระขี้นกสิบห้าบาทผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสิบห้าบาท ถั่วฝักยาวยี่สิบ คะน้าต้นเล็กสิบห้าบาทบวบเหลี่ยมร้านนี้ยี่สิบเชเท้าสิบบาท มะเขือเปราะยี่สิบ ผักกาดลุยสิบห้าบาทเป็นอย่างหัวเล็กๆนะคะ บรอกโคลี่ห้าสิบบาทค่ะแตงร้านสิบห้ามะเขือเปราะสิบแปดมะเขือเทศสีดาสามสิบถั่วแขกร้านนี้ยี่สิบเองนะคะพริกแดงสี่สิบห้า พริกสวนเชียงใหม่เจ็ด สิบ ไชเท้าสิบห้าบาท มะระร้านนี้ยี่สิบ คะน้าสิบสอง ตั้งโอสี่สิบบาท กวางตุ้งไต้หวันสามสิบห้ามะม่วงเปรี้ยวสามสิบห้าบาท ขแหนงกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท แตงกวาร้านนี้สิบหกบาทนะคะ แตงร้านสิบห้าฟักก็สิบห้ามะละกอยี่สิบห้ามะเขือเปราะสิบหกบาท มะเขือเทศสีดาสามสิบสวยๆนะคะ มะเขือเทศทอยี่สิบบาทค่ะ คะน้าร้านนี้ต้นเล็กสิบหกต้นใหญ่สิบบาท ผักบุ้งสามกรัมยี่สิบ อันนี้กวางตุ้งดอกสิบบาทนะคะ แตงกวาแตงร้านร้านนี้สิบหกบาท มะเขือเปราะสิบสี่บาท กวางตุ้งดอกยกถุงหกสิบนะคะ มะละกอร้านนี้ร้อยแปดสิบสองแถวค่ะ มะนาวสิบใบสิบห้าลูกไม่ค่อยสวยนะคะ นี่ต้องเลือกเลือกเอา กวางตุ้งสิบห้าคะน้าสิบบาท เนี่ยมะมะนาวสิบใบสิบห้าลูกก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าสวยๆจะประมาณใบละสามบาทค่ะ ช่วงนี้นี่พริกเด็ดนะคะ เขียวเด็ดห้าสิบแดงเด็ดหกสิบต้นหอมเบอร์รองยี่สิบห้าบาท ตั้งโอยี่สิบกวางตุ้งสิบห้าพริกแดงห้าสิบลุยสิบห้า กะเพราโหระพาสิบห้าบาท ผักบุ้งจีนสิบห้าบาท ใบแมงลักยี่สิบบาท ผักกาดหอมยี่สิบบาท ผักกาดสร้อยยี่สิบบาท กวางตุ้งดอกยี่สิบคะน้าสิบบาท ผักชีลาวยี่สิบห้ามะเขือเทศท้อสีดายี่สิบห้าเท่ากัน แครอทยี่สิบห้า แตงร้านเบอร์สวยนะคะยี่สิบบาท แต่ถ้าเบอร์รองวันนี้อยู่ที่ สิบถึงสิบห้า บาทนะคะ แตงร้าน เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาผักเช้านี้ รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องมาม่าด้วยนะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลง ขอบคุณที่รับชมค่ะ